อ่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง เอามาอีกแล้วเนาะค่ะมาเจอกันอีกแล้วกับอาจารย์ตำลึงทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นสัญญาว่าเมื่อวานนี่เพิ่นสิจับคู่ให้แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อวานนี่แม่ครัวบ่มีโอกาสที่จะได้โทรไปหาเพิ่น มื้อนี้เพิ่นก็เลยฟ้าวโทรมาหาแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะไปฟังตัวเลขแนวทางนำกันกับอาจารย์ตำลึงทองนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ยิน อ๋อ รบกวนไหมคะอาจารย์
ครับผม
รบกวนไหมคะ
ไม่รบกวนครับ
อ่า สัญญาว่ายังไงจะจับคู่ให้ เอฟ ซี ใช่ไหม
ใช่ครับผม
<laughs> สำหรับอาจารย์ตำลึงทองเนาะค่ะเนาะ อ่ะผู้ใดอยากดูดวง อ่ะเปิดดวงมีโชคมีลาภอ่ะดู อ่าโชควาสนาเจ้าของสิไปจังไดโทรหาอาจารย์เพิ่นใดเด้อเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สำหรับอาจารย์ตำลึงทองเป็นอาจารย์ที่ เป็นอาจารย์ที่เก่าแก่มากค่ะพี่น้อง เอาอาจารย์ว่ายังไงคะรอบนี้จะจัดตัวไหนให้ เอฟ ซี
เอ่อมันมีเลขเลขหลักอยู่สามตัว สามห้าหกนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ตำลึงทอง อ่ะโอเค
เลขหลักเลขหลักสามห้าหกครับ
มันมันมันเป็นเลขเด่น มันเป็นเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งพี่
เลขเด่นเลขเด่น
เลขเด่นเนาะ
จ้า
เลขเด่นนี้ติดบนล่างเนาะ
ติดบนล่าง
เลขเด่น
เอาสามตัวก่อนเนาะ
อ่าเดี๋ยวมันติดอะไรพี่ มันติดตัวไหน
ฮะ
มันติดตัวไหนมีตัวไหนบ้าง
เออเดี๋ยวสามตัวก่อน
ไม่เลขเด่นของพี่น่ะมันติดตัวไหนเลขที่ยืน ฮัลโหล
สามห้าหก
สามห้าหกเนาะ
จ้า
มันมันมันเป็นเลขจับคู่หรือว่าเลขเด่น
เลขเด่น
ฮัลโหล ฮัลโหล
เลขเด่นครับ
เลขเด่นมันติด
เลขเด่นครับ
เลขเด่นนี่มันติดตัวไหน หรือว่าพี่พี่จับอ่ะอาจารย์จับคู่เลยหรือยังไงคะ
อ่า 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 ใช่ใช่ ใช่จะจับ จะจับคู่ให้เลยครับ
อ่ะโอเคงั้นเลขจับคู่เลยเนาะ จับ
ครับ
คู่อ่ะโอเคค่ะตัวไหนค่ะ
สามตัว จุด สามตัว เจ็ดหกสี่ครับ
สามตัวเจ็ดหกสี่เนาะ เจ็ดหกสี่ค่ะ
ครับ แล้วก็สี่ห้าแปด
สี่ ห้าแปดค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล
เก้าหกสอง
ตัวไหนนะพี่
ครับ ฮัลโหลได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
สี่ห้าแปดแล้วก็ตัวไหนอีก
ฮัลโหลได้ยินอยู่ครับ
อ่า สี่ห้าแปดแล้วตัวไหนอีก
เก้าหกสอง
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 อ่า
ครับ แล้วก็ ห้าเจ็ดเก้าครับ
ห้าเจ็ดเก้าเนาะ
ใช่
อ่า
สองตัวบนครับ หกแปด
อ่า ตัวไหนนะ
หกแปดครับ
หกแปดค่ะ
หกสอง
หกสองค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
สองตัวล่าง
ล่าง มีกี่คู่
เจ็ดแปด
ตัวไหนนะเจ็ดแปดเนาะ
สองตัวล่าง เจ็ดแปดกับหกหก
เจ็ดแปด กับตัวไหน
หกหก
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 ค่ะ
แล้วก็ห้าหนึ่งครับ ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
ครับแค่นี้แหละครับผม
อ๋อ ถ้าเป็นชุดสามตัวพี่พี่พี่ชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ชุดสามตัว ชุดชุดสามตัว
อาจารย์จะเน้นตัวไหน
ชุดสามตัว ห้าหกเจ็ดครับ
ชอบตัวไหนเป็นการส่วนตัว อ๋อมีมีมี
ห้าหกเจ็ดครับ
มีชุดห้าหกเจ็ดด้วยเหรอพี่
ก็มีมีมีครับมี
เพราะว่าเขียนไม่ถูกไม่ไม่ได้ยินช่วงนั้นไม่ได้ยินเลย
อ๋อ ตัวนี้แหละครับชอบเลยครับ
อ๋อมีห้าหกเจ็ดเนาะเอาไว้ทั้งเทิงเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าอ่าตอนนั้นโทรศัพท์บ่ค่อยได้ยินเนาะ อ่าค่ะพี่
ครับ
ห้าหกเจ็ดนี้เป็นตัวชอบเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเน้นคู่เดียวบ่อาจารย์เน้นคู่เดียวเนาะ อ่าชุด
คู่เดียวครับ
อ่าชุดสองตัวน่าจะเน้นหกเจ็ดบ่อาจารย์ หรือว่าห้าเจ็ด
สองตัวล่าง
ไม่ไม่สองตัวบน
สองตัวล่างใช่ไหมครับ
สองตัวบนค่ะ
สอง สองตัวบนหกเจ็ดครับ
สองตัวบนบนนี้เน้นที่หกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวใดวงกลมเด้อค่ะพี่น้อง อ่าส่วนล่างล่ะอาจารย์
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปด โอ้โห
ครับ
น่าจะเดินที่เจ็ดแปดเนาะ อาจารย์ตำลึงทองเนาะค่ะ
เข้ากับเลขแม่
ตำลึง
แม่ครัวไหมเข้ากันไหม
อ้าวเข้ากันที่หกค่ะอาจารย์หกกับเจ็ดมาเหมือนกันเลยค่ะ
แม่ครัวได้เลขตัวไหนครับ
หกกับเจ็ดหลักสิบบนค่ะ
โอ้ หกเจ็ด
ค่ะ
หกเจ็ด อืม
มันชนกันแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ครับ
อ่าชน
ล่างมันจะไปออกหกเจ็ดสบาย
<laughs> ชนกันที่หลักหกหลักเจ็ดชนกันเลยค่ะแล้วก็ปักหลักถูกด้วย
มันเคยมาด้วยกันไหม
เคยค่ะเอางวดที่แล้วก็เก้าแปดเด้มาด้วยกันอ่ะ
เออวันนี้มันจะไม่มาหกเจ็ดเลย
โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่รู้เนาะ อ่าเพราะว่าเออ
สวยนะเนี่ยเลขตัวนี้
แม่ครัวก็ทำตามสูตรเดิมนั่นแหละมันจะเดินไหมเพราะว่ามันเดินมาที่เก้างวดแล้วแต่งวดนี้จะเป็นงวดที่สิบมันจะเดินไหมเนาะอาจารย์ดูก่อนเนาะ
เดินต่อครับเพราะว่า ดวงดวงดาวแม่ครัวปีนี้ เดินทั้งปี
โอ้โห
รวย
อ่ะอาจารย์ดูแล้วใช่ไหม
โอ้ยผมดูตั้งแต่ ตั้งแต่ทำไอ้มงคลให้แล้ว
เอ้ยนี่แหละค่ะอาจารย์ อ่าลูกอ่าเอฟ
ปีนี้รวย
ค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากไปเบิ่งดวงดวงเจ้าของสิเฮงหรือบ่เฮง
ปีนี้ ปีนี้
ไปดูที่อา
ปีนี้แม่ใจบุญ ปีนี้แม่ใจบุญ รวยทุกอย่างรวยทั้งชื่อรวยทั้งเงินทองรวยทั้งความรักรวยทั้งความสุขครับ
โอ้โห ขอให้เจอจริงๆเถอะ <laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยที่ดูดวงให้
ดวงดาวมันเกิดครับดวงดาวเกิด
เออเหรอดวงดาวเกิดบ่อาจารย์สมมุติว่าซื้อหวยจะถูกไหมอาจารย์
ครับผม ดวงดาว คือถูกทั้งลอตเตอรี่และใต้ดินนะดวงดาวของแม่ครัวนะแต่ว่าจะถูกจะถูกวันที่เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะแต่ว่าแต่ว่าปีนี้ถูกแน่ๆ
เหรอ อือหือ
เพราะว่าดวงดาวขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเบิ่งแม่ครัวเด้อ ว่าอาจารย์สิทายถือบ่คันผู้ใดบ่ทันเสีย
ปีที่ผ่านมานั้นดวงดาวน้ำตาร่วงทั้งปี
<laughs> ใช่อาจารย์ใช่ ใช่
แต่ปีนี้ดวงดาว แต่ปีนี้ดวงดาวสว่างแบบ มันเป็นดวงทองเลยอะดาวทองเลยครับ
อืม เหรอ โอ้
ดาวทองขึ้นถ้าดาวทองขึ้นนี้ไม่ว่าไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายธุรกิจการเงินการงานความรักความสุขโชคลาภอะไรเข้ามาหมดครับ
อือหือขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ที่ดูดวงให้ เอาพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
ฟังเด้อค่ะอาจารย์ตำลึงทองนี่เป็นอาจารย์ที่เก่าแก่มากเลยค่ะ รู้สึกว่าอาจารย์จะเรียนมาตั้งแต่อ่าอายุเท่าไหร่คะอาจารย์
แปดขวบ
<laughs>
แปดขวบครับ มันเป็น
อาจารย์
มันเป็นดวงโบราณครับเป็นดวงโบราณ
ค่ะเป็นดวงโบราณ เป็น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 ตำราโบราณมากเลยค่ะ คนไหนไม่เคยได้ยิน
ครับตั้งแต่สมัย
ค่ะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าเราใช้เงินเฟื่องสลึงตำลึงทองอะครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
อ่าผู้ใดอยากดูดวงหรือจังใดกะโทรมาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะเพราะว่าแม่ครัวมีเบอร์อาจารย์ อ่าบอกเบอร์หน่อยค่ะอาจารย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ค่ะ
สามศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสองครับ
ค่ะ อ่าผู้ใดอยากเบิ่งดวงโทรไปได้เด้อค่ะบ่ต้องไปหาเพิ่นโดยตรงโทรไปหาเพิ่นได้ค่ะเพิ่นเบิ่งทางโทรศัพท์ได้ค่ะขอแต่มีลายมือให้อาจารย์ตำลึงทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ที่ให้แนวทาง เอฟ ซี หรือว่าให้อ่าแนวทาง อ่าแม่ครัวมาฝาก เอฟ ซี เด้ออาจารย์เด้อ
ครับขอ ขอให้แม่ครัวแล้วก็ แม่ ครัวใจบุญแล้วก็กับ
F F
เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกๆคนนะครับขอให้มีแต่ความสุขปีนี้ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆโชคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะขอให้พรนั้นกลับคืนไปหาอาจารย์ด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ อ่ะพี่น้อง อ่ะสำหรับอาจารย์ตำลึงทองเด้อค่ะไผอยากเบิ่งดวงเบิ่งโชคเบิ่งลาภเพราะว่าเป็นอาจารย์อ่าเป็นตำราที่เก่าแก่มากเด้อค่ะพี่น้อง อ่าค่าค่ายค่าอีหยังเพิ่นกะบ่ได้อ่ากฎเนาะค่ะ ไปตามกฎระเบียบของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่หลายค่ะน้อยหน่อย ตำลึงทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะตำลึงซื่อๆอ่ะ ตำลึงทองซื้อเพิ่นซื้อแต่ว่ากฎกติกาของเพิ่นอาคาค่ายอีหยังเพิ่นก็น้อยหน่อยค่ะพี่น้องอ่ะ ไปตามที่เบอร์โทรเพิ่นบอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะมาเบิ่งตัวเลขแนวทาง เลขเด่นบนล่างจับคู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ห้าหกเจ็ด เจ็ดหกสี่สี่ห้าแปดเก้าหกสองห้าเจ็ด เก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับชุดสามตัวสำหรับชุดสองตัวมีหกแปดหกสองหกเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องสำหรับบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นไปที่ห้าหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด สองตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชุดสามตัวเน้นไปที่ห้าหกเจ็ด ส่วนล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อล่างมีแค่สามคู่ค่ะเจ็ดแปดหกหกแล้วก็ ห้าหนึ่งเพิ่นเน้นที่เจ็ดแปดอ่ะให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องโชคดีมีเงินเต็มกระเป๋าภายในวันที่สองวันนี้แหละพี่น้องอ่ะโชคดีพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ